กราบสวัสดีสวีเดนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับในช่อง อิซีมัน นะครับ วันนี้นะครับจะนำปกคลิปเลยครับ นี่ครับผมจะมาสอนลบบัญชีนะครับ ติ๊กต๊อก หรือติงตองนะครับแอคนะครับ วันนี้นะครับให้เราเข้าไปที่
ใช่กดไลค์ ชอบกดแชร์ ถ้าคุณแคร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง อิซีมัน
จุด3จุดก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วค่อยมาตรงนี้เลยครับ จัดการบัญชีนะครับ อันแรกสุดเลยครับ แล้วมากดลบบัญชีเลยนะครับน้องๆ กดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวครับ มันจะให้เราใส่รหัสผ่านยืนยันนะครับ เพื่อเป็นการตรวจสอบนะครับ เราใส่กันเลยนะครับ โอเคครับ เราตักมาตอนที่เราใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกดดำเนินการนะครับ การตรวจสอบยืนยัน คุณต้องการป้องกันรหัสผ่านของคุณเพื่อก่อนกันเพื่อดำเนินเราดำเนินการเลยนะครับน้องๆกันเสียนะครับเนี่ยบัญชีของคุณจะถูกปิดใช้งานในเป็นเวลาใน 30 วันในวันที่ปิดการใช้งานบัญชีของคุณไม่สามารถปรากฏในสาธารณะหลังจาก 30 วันบัญชีคุณจะถูกลบออกไปอย่างถาวรนะครับเนี่ยคุณไม่สามารถเข้าสู่ระบบ ติ๊กต๊อก ด้วยบัญชีนี้บัญชีนั้นคุณไม่สามารถเข้าสู่บัญชีใน ติ๊กต๊อก ด้วยบัญชีนั้นได้อีกต่อไปคุณจะสูญเสียการเข้าชมวิดีโอต่างๆที่คุณโพสต์คุณจะไม่สามารถได้นำเงินคืนในที่ไปซื้อนะครับ ข้อมูลที่นี่ครับมันตามนี้เลยครับแล้วเราลบเลยนะครับ กดลบนะครับลบบัญชียืนยันเดี๋ยวเรามาดูเลยนะนี่ครับลบทิ้งแล้วนะครับน้องๆติดตามก็ไม่มีนะครับเคฟเนี่ยได้มาติดตามใหม่นะฮะโอเคครับตอนนี้ครับเราได้การลบทิ้งแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง อิซีมัน เดี๋ยวผมมีสาระอะไรดีๆนะครับมึงจะมาบอกอีกนะครับ ถ้าใครอยากรู้อะไรนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ ไม่ว่าจะการลบบัญชี Facebook Line Instagram พวกนั้นนะครับบอกมาเลยนะครับ โอเคครับ ไปครับ
Yeah. She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around.